คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเพชรจะย่องคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะครับ มาเรามาอยู่กันในหน้าเกมของพี่เสกนะครับ อียิปต์บุ๊กนะ ก็แน่นอนนะครับว่าผมมาในช่วงกูดลักในรอบเที่ยงนะครับ อ่ะเหลืออีกสี่นาที ก็คุณจ้างมันเตอร์นะครับ แจ้งเข้ามาเที่ยงถึงบ่ายนะ ก็มีสี่เกมนะครับ สองค่ายค่ายละสี่เกมเหมือนเดิมนะ แต่รอบนี้เราจะเว้นสาวถ้ำไว้ก่อน ลองเล่นเล่นเกมอื่นบ้างนะ แล้วเราเฮ้ยทุยอะไรเนี่ยลิ้นพัน แล้วเราก็ไม่ได้เล่นอียิปต์มานานมากแล้วนะครับ ลองสักหน่อยนะ ในกลุ่มก็ประมาณนี้ แต่ว่าเมื่อเช้ามันปิดปรับปรุงไปนะ พี จี อืม อ่ะ คร่าวๆก็ประมาณนี้แหละมาจัดพิเศษของเรานะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาไปลุยกันเลยดีกว่าครับผมไปลุย อ่ะ มาครับ ทุนหนึ่งพันนะ หนึ่งพันก็เอาเบสิกนี่แหละ
Okay.
อืมเข้าหน่อย จ่ายสักนิดนึง โอเคสิบมา ไม้กายสิทธิ์เทอร์โบไป เค สอง โอ้โห จ่ายทีละนิดจริงของจริง ไม่มีคอมโบนะครับ โอ้ ยังไงเพื่อน สิบได้ โอเค เปลี่ยนเป็น Y A ต่อ เค หนึ่งมา J ไหม เปลี่ยนเป็น J เหอะ โอ้โห ยังไงดี โอ้โห เสียมาหลายวันแล้วนะ ถ้าเสียอีกก็ คงพักก่อน ซื้อครับ เปิดแรก โอเค มีห้าตัว ไม้แรกนี้ขอแบบเลือกก่อนละกันนะครับ สิบเก้าคูณหนึ่ง เน้นปริมาณมา โอ้โหวืดสาม เอาดิว่าวไปสี่ เฮ้ย โอ้ไปแล้ววัยรุ่นสร้างตัวของผม อุ้ย ยังไงเพื่อน โอเค ห้าสิบห้าบาท คิวหนึ่งอือหือ ยังไง โอ้โห คิวได้ เจ สอง ได้คิว เจ ลงมา โอเค ไม้กายสิทธิ์ โอ้โห เป็นงูเฉย <laughs> อุ้ย เอ ดอกนี้เก้าสิบ โอ้โห ไม่มีต่อ หมาหนึ่ง ได้กางเขนนะ ห้าสิบสาม สู้เขาลูก โอ้โห ยังไง โอ้ย เชี่ย ว่าวเกือบหมด สามร้อยเจ็ดสิบสอง โอ้ จบกันนะครับกับวัยรุ่นสร้างตัวนะ เออ ตั้งสิบเก้าหมุน อือหือเสก อุ้ยได้สิบครับ โอเคเสก เสกไม้นี้รู้เรื่องหน่อย หมาหนึ่งมา อุ้ยเสกเป็น อุ้ยกางเขนหนึ่ง โอ้โห ทำไมเสกโง่ซั่วอย่างนี้ เพิ่งชมไปนะว่าเสกดี เสกเข้า เจมา โอเคครับสวย ได้ตาละ มา ยังไงโอเคร้อยหกสิบ ได้กางเขน ยังไงต่อคิวได้ อือหือคิวตัวเดียว โอเคร้อยเก้าสิบ ถ้าหมุนเองมันจะเข้าไหมเนี่ย มาครับ ลองเบ็ดยี่ สิบ ได้เอ เปลี่ยนเป็นสิบเพอะ โอเค อืม โอ้ดูมันทำ มี scatter เฮ้ยมาหน่อย โอ้โห อย่าบอกนะว่าจบไวอีกแล้วอะ สิบสาม เคได้ มา เอ สิบเปลี่ยนเลย โอ้ได้ เค เฮ้ยยังได้อยู่ มีต่อไหม ได้ ไม้กายสิทธิ์ ยังยังไม้กายสิทธิ์ ไม่เชื่อเอ้ย เค โอ้โห ร้อยห้าบาท ยังไงเพื่อนอือหือ เฮ้ยเสก โอเคกางเขนได้ เอ หนึ่งสวยครับ เค สาม มา โอเคได้ เค สิบ คิว หนึ่ง เจ สอง เสกเป็นอือหือเสกอะไรอะ เค หนึ่ง มา เสกเป็นโอ้โห ปวดหัวเลยเสกงี้ อุ้ยเชื่อมาดิ เข้าแล้วนะครับ มาวัดใจแบบลึกลับ สิบห้าทุยไอ้สัตว์ ห้าคูณห้า โอ้ ห้าทีจะรอดไหมเนี่ย ใบเอ โอเคเสกสิบมาเค เค กางเขนลง อุ้ยเสกเป็น ตาครับโอเคสวยใบสองตัว เค คิว ได้อุ้ยหมาเชี่ยพันเก้าโอ้โห เอาดิเสกอีก เคได้พันสอง เชี่ย เกมพลิก สามพันสี่ร้อยสี่สิบแปด เฮ้ย สุดท้าย เจ เค เปลี่ยนเป็น อะไรทำไมยังไง โอ้โหเรียบร้อย สามพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด เฮ้ย โอ้โห พอเลิกไม่เอาแล้วนะครับ ขอเอาเลิกเอาชัยหน่อยนะ โอ้เสียติดกันมาหลายคลิปแล้วนะครับ นะ พอดีกว่าไม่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 ต่อนะ โอเคนะครับ จบไว้นะ ถือว่ากลับมาบวกนะครับ โอ้โห อันนี้ห้าคูณห้านะ เราเล่นแบบวัยรุ่นสร้างตัวนะครับ สิบเก้าคูณหนึ่งไม่ได้เหี้ยอะไรเลย ก็ พอเท่านี้นะครับ เอาทุนมา หนึ่งพัน ตอนนี้มี สี่พัน กำไร สามพัน พอเลิกนะครับ อ่ะ เหมือนเดิมก่อนจากแล้วกันผมฝากกลุ่มไว้หน่อยสำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ เป็นคอมเมนต์แรกนะที่ผมปักหมุดเอาไว้ แล้วก็หากเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้วผมก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ